สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้ย่าหนิงก็ เกี่ยวข้าวนะคะ ใช้รถเกี่ยวข้าวนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ใช้รถเกี่ยวข้าวค่ะ อ่าพอเกี่ยวเสร็จแล้วก็ตากค่ะรุ่นรอตากที่ตากข้าวนะคะ ก็เป็นแย่งนะคะ ปูไว้รอตากข้าวนะคะ นี่นะคะ เอาคนเกี่ยวไม่ไหวนะคะ ต้องใช้รถเกี่ยวนะคะ
เห็นไหมคะ ดูเห็น
อ่าเออเขาใช้รถเกี่ยวทุกวันนี้เขาทันสมัยแล้ว ใช่อืมเขาไม่เกี่ยวมือแล้ว
สบายเลย
มันเหนื่อย เกี่ยวมือเผื่อจะได้ เกี่ยวมัด โอ้โห ไปสีอีก หลายขั้นตอน อันนี้สบายมากเลย เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้กี่กระสอบนะคะ ข้าวนะคะ ข้าวย่าหนิงมีสามไร่นะคะ มีสามไร่นะคะ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วหนึ่งไร่นะคะ เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะ ตอนดำก็เหนื่อยยากมากนะคะดำนะคะ แต่ที่ตอนเกี่ยวสบายนะคะ ใช้รถเกี่ยวเลยนะคะ สบายนะคะ อ่า นี่ค่ะ นะคะ เพิ่งเสร็จหนึ่งไร่นะคะ แล้วไร่ที่สองก็จะมาตรงนี้นะคะ เย้ กุ้งเราใส่ตั้งแต่วันนั้น มายามดูก่อน อุ้ย ถูกปลาเยอะนะ ปลาก็ถูกเยอะนะ อุ้ย นี่มันปลากระเดิด โอ้โห ปลากระเดิดก็ถูกเยอะเด้อนี่เด้อ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ โอ้ย จะเอาขึ้นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมายามกุ้งกัน อ่า อันนี้ก็ รถก็ขึ้นมานี่แล้วนะคะ อ่า เป็นรถเกี่ยวข้าวนะคะนี่ค่ะ ไปที่ไหนก็แปลนเลยรถเกี่ยวข้าวเนาะ นี่นะคะ จะเกี่ยวอีกหนึ่งไร่นะคะ ทั้งหมดมีสามไร่นะคะ นาก็รกรกนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ลุ้นนานะคะ ข้าวนะคะ จะได้กี่กระสอบแล้วก็จะเสร็จไวหรือเปล่าเนาะ นะคะ ดูค่ะ โอ้ย เอา ไปดูก่อน จะไหวไหมนี่ รถคงไม่ติดนะคะ เพราะว่านาย่าไม่ไม่เคยหล่มนะคะ นี่ค่ะ ใช้รถเกี่ยวก็สบายอีกหน่อยนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกเยอะนะคะ นาเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำเป็นตมด้วยนะคะ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวข้าวนะคะ ใช้รถเกี่ยวนะคะ ก็คลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมมาติดตามนะคะ ว่าย่าหนิงจะได้ข้าวเยอะไหมคะ คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ